เรื่องที่ออกสอบเข้าม.1 แน่ๆในวิชาคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ที่น้องๆหลายคนอาจไม่เคยเรียน วิชาวิทยาศาสตร์เป็นหนึ่งวิชาที่ออกเกินหลักสูตรแน่ๆ ควรยกมาเป็น 3 เรื่องสำคัญ 1. ฟิสิกส์ ฟิสิกส์จะออกได้ถึงเรื่องคานไฟฟ้าแบบยุบวงจร ซึ่งเป็นเนื้อหาบางส่วนของพี่ม.3 เลยทีเดียว 2. คือเคมี ในหัวข้อของเคมีอาจจะมีทั้งเรื่องธาตุสารประกอบและปฏิกิริยาเคมี ซึ่งเด็กๆอาจจะไม่คุ้นเคย แม้แต่การแยกสารที่เป็นเรื่องของโครมาโตกราฟี ส่วนหัวข้อที่ 3 ก็คือชีววิทยา ชีววิทยาอาจจะดูว่าง่าย แต่อาจจะมีเรื่องโครงสร้างของเซลล์ การแพร่และออสโมซิส เด็กๆเคยได้ยินคำนี้ไหม ซึ่ง 3 เรื่องนี้รวมกันอาจจะออกข้อสอบเกือบ 50% เลยทีเดียว
ส่วนวิชาคณิตศาสตร์ถามว่าเกินหลักสูตรไหม คิดว่าคงไม่มาก แต่ออกค่อนข้างจะยากแล้วก็ซับซ้อน โจทย์คิดเลขเนี่ยก็จะมีพวกเศษส่วนซ้อน เลขยกกำลัง เรื่องพวกนี้ต้องอาศัยทั้งเทคนิคแล้วก็สูตรลัดในการทำโจทย์ เพราะข้อที่ทำได้อาจจะทำไม่ทันเวลา หรือส่วนที่เป็นพวกโจทย์ปัญหา ถ้ายากหน่อยก็จะเป็นพวกโจทย์ปัญหาเศษส่วน สมการ ร้อยละ เปอร์เซ็นต์ เรื่องพวกนี้ต้องอาศัยการอ่านวิเคราะห์ ตีความแล้วก็เขียนออกมา เพราะฉะนั้นสิ่งเดียวที่จะช่วยเราได้คือเราต้องทำโจทย์ให้มากพอ
ตอนนี้ครูน้ำครูวันมีคอร์สเรียนออนไลน์ เตรียมสอบเข้าม.1 เป็นเซตทั้งหมด 3 คอร์สด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนอัตราการแข่งขันสูง ห้อง gifted หรือห้องเรียนพิเศษต่างๆ คอร์ส 3 คอร์สนี้เอาอยู่แน่นอน
คอร์สที่ 1 ก็คือคอร์ส Warm Up เป็นคอร์สเนื้อหาคณิตวิทย์ สอบเข้าม.1 ครบพร้อมสอบ จะเหมาะสำหรับน้องป.5 ที่อยากจะเรียนเพื่อเตรียมตัวล่วงหน้าในการติวเข้าม.1 หรือพี่ป.6 ที่อยากย่นเวลาในการเรียนให้ทันกับการสอบ
หลังจากจบคอร์สเนื้อหามาตะลุยโจทย์กันในคอร์ส Speed Up คอร์สนี้จะตะลุยโจทย์กันมากกว่า 700 ข้อ เพื่อเพิ่มทักษะการทำโจทย์ในวิชาคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ ซึ่งจะทำโจทย์ได้ตั้งแต่พื้นฐานจนถึงขั้นสูงพร้อมลงสนามทุกสนามสอบ
การติวเข้มขั้นสูงเพื่อที่จะสอบเข้าห้องเรียนพิเศษ ห้อง Gifted EP MEP อันนี้จะแนะนำเป็นคอร์ส Sprint โจทย์ขั้นสูงเกินหลักสูตร รวมคณิตวิทย์กว่า 500 ข้อเลยทีเดียว
หากคุณพ่อคุณแม่สนใจ อยากรู้ว่าน้องอยู่ในขั้นไหนเหมาะกับคอร์สไหน ทักมาได้ที่กวดวิชา Together เลยค่ะ ครูน้ำครูวันยินดีให้คำปรึกษานะคะ